สวัสดีครับผมอยู่กับใน Don't Starve เช่นเคย วันนี้มี mod Clementine จาก The Walking Dead นะครับผม เชื่อว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันบ้างนะครับ จากการดู The Walking Dead ของพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ทุกคนก็ต้อง อ่านหูผ่านตาบ้างนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะติดตามเลยนะครับซีรีส์นี้ เรียกได้ว่ากินข้าวไปด้วยดูไปด้วยอร่อยครับผม มาพูดถึง stat ของ Clementine กันดีกว่าครับผม Clementine นั้นมีเลือด 150 นะครับ ค่าความหิว 125 และค่าสติ 150 ครับผม Clementine จะ มีความเร็วเคลื่อนที่ประมาณ 20% นะครับ จากตัวละครปกติ ค่อนข้างไวนะครับ damage ที่ได้รับ ลดลงนะครับผม 15% นะครับ จะลองวัดกับผึ้งดูนะครับ ค่อนข้างถึกเลยนะครับ รอบโอเคถึกนะครับผมถึกจริงจังครับผม แต่ Clementine จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะกลัว monster ความมืดนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วเรียกอะไรนะครับผม กลัวมากกว่าตัวละครปกติ 10% นะครับผมกลัวความมืดนั่นเอง วอกกี้ทอกกี้นะครับ item ประจำตัวที่เกิดมาเราจะมีวอกกี้ทอกกี้แล้วก็มีหมวกของ Clementine นั่นเองนะครับผมหมวกนะใส่ไปก็จะเพิ่มค่าสตินะครับผม 2 หน่วยต่อนาที ส่วนวอกกี้ทอกกี้อันนี้ ลองเอาไปใช้แลกกับ หัวหน้าหมู่บ้านหมูนะครับ ก็จะได้ทองมาจำนวนมากนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละคร Clementine ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมค่อนข้างที่จะชอบการรีวิวสั้นๆนะครับผมเพราะว่าถ้าอยากให้ลงรายละเอียดก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ